ดีได้ตาร้ายเสียพี่น้องค่ะล่าสุดนะคะมื้อนี้เนาะเลิกงามย่ามดีค่ะสำหรับทางบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่มีทำการที่จะอ่าสร้างศาลนั่นเองค่ะก็คือจะเป็นการลงฐานเนาะลงฐานนั่นเองค่ะคือพิธีไม้มงคลฐานเสาศาลภูมิบ้านของอีหลานคืออุ๋งอิ๋งนะคะก็คือทำการช่วงที่ผ่านมาสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องค่ะแล้วแฟนคลับแต่ละคนอ่ะพี่น้อง จดจ้องจดจ่ออยู่กับขันน้ำมนต์พี่น้องคะเออใครเห็นเป็นเลขอะไรสามารถคอมเมนต์ให้เราได้เห็นกันบ้างหน่อยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์นะคะจะเห็นคลิปนี้เกือบทุกคนสำหรับช่องที่ทางเสี่ยนนท์เนาะได้ทำการอัพลงใน YouTube นั่นเองค่ะแฟนคลับแต่ละคนโอ้โหพี่น้องคะไปนั่นไปนี่ไปนั่นไปนี่หลากหลายอีหลีแล้วก็เราอยากรู้ว่าแฟนคลับได้ตัวไหนบ้างนั่นเองค่ะว่าวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีพี่น้องคะในการที่อีหลาเนาะได้แบบว่าฐานเนี่ยพี่น้องคะฐานศาลภูมิเนาะในเรื่องเล่านี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการที่ทำพิธีในครั้งนี้นั่นเองค่ะแล้วก็แฟนคลับแต่ละคนค่ะร่วมมาสาธุด้วยร่วมมาแบบว่ายินดีกับน้องด้วยในการที่สร้างบ้านเนาะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองค่ะพร้อมจะเข้าอยู่แล้วนั่นเองค่ะเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจกับน้องพี่น้องคะก่อนอื่นเลยเนาะดีใจกับน้องมากๆเลยที่เด็กตัวอายุแค่นี้สามารถมีบ้านหลังละเกือบสิบล้านได้พี่น้องจริงๆแบบเออแบบมันมันอึ่งมันแบบมัน อ่ายังไงเราบอกบ่ถือพี่น้องคะแบบมันตื่นตันใจเนาะที่เด็กคนนี้แบบตั้งแต่ร้องเพลงนำร้านอาหารอยู่ตลาดจังซั่นจั่งซี้จนมาตอนนี้ก็งึดคือกันค่ะเป็นบุคคลของประชาชนไปไสก็ตามแต่ล่ะมีคนฮักคนตุ่มคนแพงไปไสก็ตามแต่มีแต่คนคอย support คอยแบบโอบอ้อมเอาอะพี่น้องงึดบ่แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในพริบตา คืองงงงมากแบบเด็กอะไรทำไมเก่งขนาดนี้แถมเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะพี่น้องอะก่อนอื่นเลยนะคะพี่น้องคะมาดูกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ใครนะคะได้ดูแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาวคำพลอยนะคะพี่น้องค่ะเนาะในการอัดคลิปอัดข่าวหรือว่าดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าท่านไม่แบบว่าอาจจะแบบอ่ะลุ้นดูเลขอีกก็ได้สำหรับงวดนี้อ่ะสำหรับการลงขันในครั้งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะอ่ะอันนี้คือเป็นเลขนี้เลยอ่ะขออนุญาตเข้าพิธีก่อนเนาะอ่ะคือจะเป็นช่วงนี้นะคะพี่น้องค่ะช่วงท้ายสำหรับช่องของเสี่ยนนท์นะคะที่ทำการจะแบบดูขันดูนั่นดูนี่เนาะ อ่ะพี่น้อง
สาธุ
สำเร็จเสร็จแล้ว กัน
โย โย โย
อันนี้
พี่น้องครับ
ค่าไอ้นี่
ทีเด็ดทีเด็ดนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องถวายเอาเฉพาะไอ้เนี่ยอะไรวะ พันกว่าบาทเนี่ยพันห้าเนี่ยเอามาให้เขา นี่แหละจะได้ไม่ เป็นหนี้ไม่ใช่เป็นหนี้หลวงพี่นะเดี๋ยวเป็นหนี้เดี๋ยวมันเป็นสมบัติบ้านเราแล้ว
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ตาดีได้ ไม่ใช่ในนี้มีพอป่ะไปดูเลย
นี่
เอาไม่ห้าร้อย หายไป
แล่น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 
อ้าวลอตเตอรี่มาเลยใครจะเสี่ยงโชค วันนี้ที่ยี่สิบเจ็ด
อีหลาหิวบ่ พ่อกินไก่ลวกกันได้กับพ่ออีกอะ
เรียบร้อยนะ
เอาจ้าเอาจ้าเอาเนี่ย
ตอนนี้ให้พ่อช้างปิดกดลงเลย
กินก่อน
พ่อนอนแล้วดิ
มาเนี่ยก็
พ่อนอนอยู่พุ่นเลยดิมีแต่แม่บีแล้วบ่ได้นอน
อืมอืม
อืม
อืม
เอาจ้า
มันไปแล้วไปแล้ว
การจินตนาการมันเรียนจบป่ะ อันนี้ก็ เราคุณมุน
ไม่เอายอมไม่เอา
เออ
ตัวไหนอีล่ะ
กลายเป็นตัวเอ
หืม
ตัวเอ
ไหลเป็นตัวอี
มันเป็นเอ
เอไง
สาธุเอาขอให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่น้อย
ขอให้ร่ำรวย ไม่มีติดหนี้ติดสินภูมิเทวาเจ้าที่ได้ของแม่หน่อยได้ของพ่อเอกได้ของน้องอุ๋งอิงไปเรียบร้อยแล้วเป็นสมบัติพระสถานต่อไปเป็นการปิดปากรูของช่างพ่อช้าง
สาธุให้อยู่ดีมีแฮง
อันนี้อันนี้แม่หน่อยเก็บ
นะครับ
ก็ พานก็เก็บคืนของลูกของลูกก็ที่ตับ อันนี้ของลูกอันเนี้ยแม่หน่อยไว้ที่บูชาในห้องปกติในหิ้งพระในอะไรของแม่หน่อย ใช่
ผ้าด้วย
ผ้าขาวมา
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำหรับอยู่ดีมีแฮง
อ่า
ไม่ใช่
ประมาณนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้าง ใครเห็นตัวไหนเลขไหนก็ดูกันเอาเองพี่น้องคะว่าสิเป็นต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามแต่นะพี่น้องเนาะมักน้อยก็ซื้อน้อยมักหลายก็ซื้อหลายแล้วแต่ที่คุณตังซื้อนะคะ พี่น้องคะแต่สาวพลอยพี่น้องคะได้ไปเหลือบเห็น สามเจ็ดหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ที่ตาเราเนาะอยากให้แฟนคลับพี่น้องคะใครเห็นเลขอะไรสามารถคอมเมนต์ให้เราดูหน่อยให้เราฟังหน่อยว่าคุณได้เลขไหนบ้างนั่นเองค่ะอ่าพี่น้องคะแล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนแบบโอ้ย เนี่ย เยอะมากในการที่แบบมาสาธุมาแบบว่ามาแบบ มาบอกกับอีหลาในคลิปนี้เนาะบางคนที่บอกว่าโอ้ย คนดังทั่วโลกคงได้เห็นภาพนี้นะขอให้หนูอยู่แบบร่ำรวยเงินทองไหลมาขอให้เจ้าที่เจ้าทางเหล่าลูกเหล่าลูกขเทวดานางฟ้าจงปกปักรักษาครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยลูกสาวหล่ารัตนาพรอุ๋งอิ๋งแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรทั้งปวงสาธุพี่น้องเนี่ยโอ้โหแฟนคลับพูดได้ดีมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย พ่อนนท์คือทุกอย่างของลูกจริงๆค่ะขอบคุณที่ช่วยกันดูแลลูกสาวนั่นเอง บ้านหลังนี้อยู่แล้วร่ำรวยมีแต่ความสุขอีหลางปังคนรักยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบรักมากๆทุกวันเลยอย่าเจ็บอย่าไข้แคล้วคลาดปลอดภัยโอ้โหบุญบารมีถึงครอบครัวน้องแม่หน่อยพ่อเอกได้เมตตา เมตตาบารมีจากหลวงลุงสาธุ พระอาจารย์พูดจาไพเราะจังเรียกน้องตลอดเลยโอ้โหพี่น้องคะนี่แหละเนาะแฟนคลับก็ต่างแสดงความยินดีกับน้องแล้วก็ต่างอวยพรให้น้องว่าเออเนี่ยบ้านนี้ขออยู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกขอให้มั่งมีเงินทองบ้านนี้อยู่แล้วรวยขอให้อีหลาแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนั่นเองค่ะก็นี่แหละพี่น้องคะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดที่อีหลาเนาะทางบ้านเนาะได้ทำการพิธีว่าฐานพี่น้องคะฐานศาลเนาะที่ว่าแบบอาจจะมีฐานก่อนที่จะ อ่ายังไงอะ อ่าสื่อหรือว่าไปแบบเอาฐานเอาศาลพระภูมินะคะไปตั้งไว้แถวบ้านเนาะนี่แหละก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองพี่น้องคะนี่แหละเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวของน้องอุ๋งอิงนะคะวันนี้แฟนคลับก็ ตั้งหน้าตั้งตารอกันทุกคนค่ะได้ที่ได้เห็นอีหลาเนาะเพราะว่าแฟนคลับทุกคนก็บางคนไม่ได้ดูคลิปก็โอ้โหพี่น้องคะกระวนกระวายแล้วคือแบบคิดฮอดไงเออบ่ได้เบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิงก็คิดฮอดว่าเออ ยามไหนน้อทางบุคลากรทางบุคคลที่อยู่ไกลน้องสิถ่ายคลิปให้เราได้เบิ่งกันจั่งซี้ก็คือเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะก็คือแฟนคลับเหนียวแน่นแหละเนาะพี่น้องเนาะในการที่ว่า support ในการฮักอีหลาจนฮอดมื้อนี้นั่นเองค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ